วุฒิชัยวุฒินะคะอนิรุทธทองแก้วค่ะ
ขอบคุณครับ MC สาวสวยนะฮะขอบคุณมากเลย สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ คุณแม่ยิ้มสดใสมากเลยนะฮะ นะฮะก็ชื่อน้องชายรุตนะครับ เป็นคนดั้งเดิมเลยก็คือเป็นคนใต้ นี่ผมลงมาจากใต้สุดเลยนะ ขึ้นมาที่นี่แบบตื่นเต้นมากเลย แล้วพี่ดูชุดที่ผมใส่ ผมโคตรตื่นเต้นมากเลย ผมชอบมากเลยอ่ะ อยากได้ชุดนี้กลับบ้าน อยากพาสาวๆกลับบ้านสัก2 คนด้วย ใครจะตามลงไปใต้บ้าง เดี๋ยวจะชวนไปล่องใต้ ใครเคยไปเที่ยวใต้หรือยัง เห็นไหมอาจารย์ไปแล้ว อาจารย์จะไปกับผมใช่ไหม ผมอยากได้สาวๆนะอาจารย์ <laughs> นะครับผมก็นะฮะยินดีมากๆเลยนะฮะ เมื่อกี้เราฟังตัว product แล้วเป็นไงบ้าง ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นกับนวัตกรรมไหมฮะ ตื่นเต้นนะพี่นะ พี่บอกเอามือเท้าคางแล้ว จะกินตัวไหนดีใช่ไหมครับพี่ อ่ะ เดี๋ยวได้กินทุกตัวครับพี่นะ เซลล์ดี เลือดดี ที่เหลือเป็นไงฮะ เราต้องมาดูอะไรต่อฮะ ลำไส้ ไอ้นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ผมพูดตรงๆเลยว่าวันนี้ใครที่อยู่ในห้องนี้คิดว่าตัวเองน้ำหนักเยอะสุดครับ ยกมือหน่อย มีรางวัลให้ ใครคิดว่าอ้วนที่สุดในห้องแล้ว ยกมือหน่อย มีข้างหลังนะ ใครคิดว่าตัวเองผอมที่สุดหุ่นดีที่สุดแล้ววันนี้ หุ่นดีที่สุดเลย มีข้างหลังอยู่ นะครับผมก็จริงๆนะฮะ โรคอ้วนนี่มันจริงๆเป็นกันเยอะไหมพี่ว่า ใครที่เดินผ่านแล้วอ้วนเลยมีไหม บางคนที่แบบว่าฉันแค่ยังไม่ได้กินอะไรเลย มีใครเป็นบ้างไหม นิดเดียวเอง เดี๋ยวกินไปนิดเดียวเอง เมื่อกี้เพิ่งกินนิดเดียวเอง อ้วนแล้วเหรอ มีไหมฮะ นะฮะ เป็นเรื่องปกตินะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันต่อนะครับพี่ว่าวันนี้นะฮะ ผลิตภัณฑ์ตัวสำคัญตัวนี้จะช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง บางคนจะอ้วนช่วงบน บางคนจะอ้วนช่วงล่าง บางคนจะลงพุง อ่ะ เราเอามือลูบท้องดู เอามือลูบท้องดูว่ามันเริ่ม ออกมาเยอะไหม ออกมาเยอะไหม เริ่มมีปีกไหม ลองเช็คดู เอามือเหวี่ยงไปหลังดู ยังเหวี่ยงไปได้ไหม เหวี่ยงไปได้ไหมแม่ เหวี่ยงดูดิ เหวี่ยงดู เหวี่ยงถึงไหมนะฮะ บางคนเริ่มเป็นก้อนข้างหลังเยอะขึ้น นึกออกไหมฮะ เพราะความอ้วนนั่นเองไขมันเราเยอะ นึกออกไหมฮะ ลองเช็คดูที่ขาเราใหญ่ไปไหม เอามือลองเอาสองมือดู โอบขาไหวไหม ยังโอเคอยู่ไหม ยังโอเคอยู่นะ อ่ะ แสดงว่ายังปกติ แต่ถ้าเราเอามือไปแล้วมันเลย มันไม่สามารถที่จะรัดรูปได้แล้ว แสดงว่าเราเริ่มอ้วนนะครับ พอเราอายุเยอะครับ ร่างกายเราเริ่มพัง นี่นะฮะ มาดูนะ อันตรายกว่าที่คิดโรคอ้วนส่งผลอะไรได้บ้างนะฮะ หลายหลายโรคมากเลยทีเดียวครับ พ่อครับแม่ครับ โรคอ้วนนี้เกิดขึ้นนะ แล้วมันจะดึงโรคอื่นมาด้วย นึกออกไหมฮะ เรามาดูข้อมูลต่อครับพี่ครับว่าวันนี้นะฮะว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างนะครับพี่ไขมันน่ะมันมีเยอะตรงหน้าท้อง นึกออกไหมฮะ แล้วเราใส่กางเกงสวยไหมถ้ามีไขมันเยอะหน้าท้องสวยไหมฮะ ไม่สวย นึกออกไหมฮะ ไม่สวยนะแม่นะ แต่วันนี้เดี๋ยวคุณแม่จะสวยทุกคนเลยดีไม่ดี รูปร่างเราเหมือนอ้ำพัชราภาเลยดีไม่ดี นี่ชอบเลยอย่างนี้พูดอย่างนี้ชอบเลยนะตกใจเลยนะเรื่องนี้นะนะฮะเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ตัวผลิตภัณฑ์ Next Day จะช่วยในเรื่องของอะไรได้บ้างนะฮะใครที่ไม่ค่อยคลี่บ้างขอดูมือหน่อย